อร่อยกว่าขนมอีก
อ๋อ
อร่อยกว่าขนม
ผมครับ ผมครับ
ซาลาเปาจากไหนพี่
โอ้เหงื่อเต็มหน้าเลย
ซาลาเปาจากนครปฐม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซาลาเปาจากนครปฐม
อันนี้ อย่าเทียบ ฝากหนมให้พี่ยอดอยู่นะคะ อยู่ที่แม่พรนะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เป็นหมูแผ่น อยากใครมาปั่นอย่าเครียดหมูแผ่นนครปฐมนะคะ
ไม่ ได้ครับได้ครับ เอาตะเหลียวเอา มาแล้วพ่อมาแล้ว
เดี๋ยวจะไปคอยรถเดี๋ยวหาเสื้อให้ลูกให้หลานอยู่หาเสื้อลูก
อะไรนะจ๊ะ อยู่ตรงไหน เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาในลานเลยครับเข้ามาในลานเลยเข้ามาในลานได้เลย
เดี๋ยวถ่ายรูปตาม
ครับเข้ามาในลานเลยครับครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวได้ถ่ายทุกคนนะคะ
โอเค
เข้ามาแล้ว
เดี๋ยว เปิดตัวนั้นกระทะแรกปุ๊บแล้วยาวเลยคราวนี้ก็ ผมอยากให้ทานกันทุกคนนะครับ แต่ยาวถุงมาใส่ยาอะไรกลับไปบ้านเลย
ฟังนะคะไม่ห่อกลับนะคะให้แบ่งกันทั่วหน้า
น้ำสงสารคนอื่น เพราะว่าผมเจอมาหลายงานแล้วเอาถุงมาใส่แล้วก็ห่อกลับบ้าน
พี่ครับพี่ครับ พูดได้เลยครับ
จริงๆแล้วนะครับของทั้งหมดเนี่ยเราก็มาแจกฟรีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานเนี่ยผมอยากให้รับประทานที่นี่เลยนะครับอย่าทำเหมือนสนามหลวงอย่าทำเหมือนกับที่อื่นผมเจอที่สตงเนี่ย หอบใส่ถุงมาใหญ่ๆเนี่ยเอากลับไปเพื่ออะไรครับ ทานในที่นี่ก็ได้เลยนะครับ คุณจะทาน
แม่พรอยู่กับน้องเด็ก
แป๊บไปไหนวะ
ของก็หมดแล้วนะครับ โอเคมากี่โลครับ แต่ไม่เป็นไรผมมี กะเพราไก่กับกะเพราปลาหมึกประมาณ200 โล วันนี้กินให้ขี้แตกไปเลย นะครับแต่ขอร้องนะครับพวกเราอ่ะ ผมไม่ทานไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าเอาหอบกลับไปเลยนะครับกินให้อิ่มเต็มที่ไปเลยนะครับเนี่ยขนมเนี่ยพี่เขามาแจกเนี่ย เอาไว้หยิบมา1ชิ้นอ่ะกินให้หมดแล้วเขาไม่หยิบนี่ไม่ใช่ทิ้ง 4-5 ชิ้นเพราะฉะนั้นพี่ต้องดูด้วยนะครับต้องดูด้วยนิดนึง ผมอยากให้ได้กันทั่วถึงขอบคุณนะครับซาลาเปานะครับ FC น้องเปลี่ยนนาย
แม่มิ้นแม่มิ้นครับ
นะครับ นี่ของฝากส่วนตัวขอบคุณครับ วอฟเฟิลก็มีนะครับเพราะนั้นหยิบคนละชิ้นนะครับซาลาเปาได้นะครับกินหมดแล้วมาเอาต่อได้นะครับอย่าห่อไปเลยนะฮะเดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ ต้องไปรักษาโรคหอบอีกนะครับ รับประทานกันได้เลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับอย่าหอบอย่าหิ้วนะครับ เรารับประทานกันเรามาเป็นครอบครัวกันนะเป็นครอบครัวที่นิสัยดีนะครับเป็นครอบครัวที่นิสัยดีนะครับหยิบทานให้พอเอามาแบบหยิบแบบขี้แตกเลย นะครับ แต่อย่าหอบกลับบ้านนะครับ
ได้ครับขอเก๊กฮวยครับเก๊กฮวยมีอันนี้น้ำอะไร อ๋อไม่มีเก๊กฮวยใช่ไหม
เกรงว่าคนจะไม่ได้ทานครับเพราะว่าตรงนี้พี่น้องประชาชนจะมา
ร้านต้องเยอะแยะผมไม่เลือกน้ำที่ไม่มีดูเถอะ
นะครับ
ชาเขียวก็ได้ชาเขียวก็ได้
ใจเขาคนละแก้วถ้าหมดแล้วก็มาเติมใหม่ได้ นะครับอย่าไปหอบเลยนะครับ
เทให้เขาทีละแก้วดีที่สุดเชื่อผมนะ อย่าให้เขาหยิบขวดเลยบอกว่าเอาไปแก้วไปถ้าเขาหยิบเป็นขวดบอกเดี๋ยวก่อนทานได้เลยครับ ใส่แก้วให้เขาได้เลย ได้ยายอ๋อยไม่ลืมแล้วยายอ๋อยลืมได้ไงตัวโอ้โห ใครลืมยายอ๋อยลงคอใครใคร ใคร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 นี่ครับร้านยายอ๋อยนะยายอ๋อยกองถ่ายนะครับแม่ครัวนะครับ แม่ครัวสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับเขาวิ่งเข้าบ้านสุดท้ายนะครับนี่แม่ครัวยายอ๋อยนะครับยายอ๋อยนะครับอร่อยดีอร่อยตลอดครับ ทำไปร้องไห้ไปต้องยายอ๋อยกองถ่าย
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
นี่ฮะน้ำพริกนะ นี่ <laughs> จะรู้จะสู้ครัวโคลิเซียมได้เปล่าเดี๋ยว
เนี่ยเอาไปทำกองถ่ายอยู่
ทำกองถ่ายครับแต่จะสู้ที่โคลิเซียมได้เปล่าที่บริษัทเดี๋ยวรู้
วันนี้มันเกิดแต่เดี๋ยวไหม
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเกิดตะเหลียวกันเลยตะเหลียวผมรอวันเดียว อยู่ไหนไม่รู้ตะเหลียวสวัสดีครับ
ลงชาไทยนะครับ
อ๋อสวัสดีครับอยู่นี่คนเยอะ พี่พรอยู่
ชาเขียวชาไทย กาแฟโบราณ ชามรกต สับปะรด นมเย็น
เดี๋ยวนะผมต้องไลฟ์สดเลย
ชาไทยโอเลี้ยง ชาเขียวช็อกโกแลต ทุกอย่างนะครับมีหมด ครับเดี๋ยวเนี่ยจะมีเนี่ยอะไรเนี่ยขนมจีนจะมีสองร้าน มาเลยครับแห่กันมา เดี๋ยวเราไก่100 กิโล รถ200 กิโล ไก่200 กิโล แล้วก็ปลาหมึกอีก100 กิโล ผมจะผัดเองนะผัดกะเพรานะครับ มาร้านนี้ต่อร้านนี้นี่ครับโอ้โหนี่เขาเรียกว่า ร้านยายอ๋อย
โอ้โห
ยายอ๋อย
ยายอ๋อย
ที่นี่ขนมจีนเน่า บูด ไม่มี รับรองที่นี่รับรองเอาของคุณภาพมานะครับอันนี้น้ำยาป่า อันนี้แกงไก่
จ้าโทษนะจ๊ะ
ไป เราถ่ายหนังถ่ายละครทุกเรื่องของโคลิเซียมก็จะได้ใช้ของยายอ๋อยนะครับแล้วก็จะเหลือทุกวัน
ดูหน้าดูหน้า
ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ อร่อยแต่นี่เขาเรียกทำมาเผื่อเยอะ
อร่อย ทำเยอะ ทำเยอะทำเยอะครับทำเยอะ
ทำเยอะให้ซื้อให้ไป100ทำ1,000อย่างเงี้ย เขาจะเอากำไรที่ไหนก็บอกเขาไม่ต้องการกำไรต้องการความสุขโอเค่
นี ลงสวย
ข้าวเหนียว เรียกข้าวเหนียวตัด
แนวตัดครับ
โอ้ตายข้าวเหนียวแก้วนะครับอร่อยมากร้านยายอ๋อย ขนมจีนน้ำพริกนะครับ มาค่อยๆทุกๆร้านนะเดินกันมาเขารับประทานกัน
ไม่ถึงแจกเขาเดินวนเราก็ไม่รู้หรอก มันอยู่ที่จิตสำนึกเขาเองไม่เป็นไรที่บอก ใจเย็นเข้าแถวนะครับเข้าแถวนะครับ
อันนี้
อายเขานะครับ ไม่ได้
ผมมาดูเมื่อเช้าแจกไปประมาณ
แปะเอานี่ออกไป
2,000 ขวดนะครับเกือบ 2,000 ขวด
แปะนี่ออกไป
วันนี้คอมโมโดบอกว่าเต็มที่นะครับ
ไปเดินไปเลยได้ยินเสียงก็ไม่ได้
อันนี้ผมเป็นพรีเซนเตอร์เองนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับอยากกินแล้วอยากกินขนมจีนเหรอ
ภาพนะครับของเครื่องดื่ม
พี่มีเมจิกเป็นชื่อป่ะ
ยังไม่มีนะครับพี่หาไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะ
ลูกพี่ไปไหนเดินไปเดินหาอาจารย์อยู่บนบ้านหลังฟ้านั่นน่ะ
อาจารย์อยู่บ้านนู้นเนาะ
ไม่ใช่ถ้าลูกพี่อยู่ไหนมาบอกเจ้าไอ้นี่
คอมโมโด
ไม่ใช่เอา
กินแล้วสมองดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวหนูไปหาอาจารย์
กินแล้วรับรองสมองปลอด
ขอโทษทีครับ นี่โรงครัวมูลที่ร่วมตันยูครับบริการอาหารตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะเมื่อคืน
แต่ไม่ รับประทานกี่ขวดก็ได้ครับแต่ห้ามดื่มเกินวันละ12 ขวดนะครับ ขอตรง ครับคอมโมโดนะครับจากบริษัท ความอร่อยเดินเอา ด้านนี้นะครับโลกกตัญญู หมดยัง ด้านนี้นะครับผัดไทยนะครับร้อนๆร่วมกตัญญู เชิญแล้วนะครับ วันนี้เราทำไปทั้งหมด 4,000 กว่ากล่อง ข้าวต้มอีกนะครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน เพราะของฟรีครับ
นี่มาโปรโมทใช่ไหมอันนี้โปรโมทใช่ไหม
ทำเยอะๆอย่างนี้ใครบอกว่าโอ้ย ไม่อร่อยหรอกอ้าวมากินดูก่อน
กินดูก่อน
แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยทำไม ทำเยอะๆขนาดนี้ยังอร่อย นะครับที่นี่รับรองนะครับ วางกี่จานกี่จานก็หมดนะครับ
เดี๋ยววางเลยนะคะ
เชิญมาหยิบได้นะครับผัดไทย คนละกล่องคนละกล่อง
เชิญเลยค่ะ
เชิญนะครับทุกท่านนะครับทุกร้านค้าที่ผมบอกนะครับหยิบทานได้นะครับแต่อย่าหอบหิ้วกันเลย นะครับเอาของไว้เยอะๆ อย่าไปหอบหิ้วเอาคนที่ก็มาที่หลังจะได้กินได้ด้วย
ก็คือต่อแล้วบอกเสียบไว้แล้วเขาเสียบไว้อยู่แล้วเขาเสียบไว้เรียบร้อยไปแล้วแค่ไปเปิดแอร์ใช้ได้เลย เสื้อน้องเป็นนายมีนะครับเสื้อน้องเป็นนายมี สวัสดีครับนิกกี้สวัสดีครับ นิกกี้พลาดนะนิกกี้พลาดนะพลาดนะ <laughs> วันนั้นพลาดนะไปงั้นไปร้านหน้าด้วยกัน อุ้ย ของคนนี้ใครทำไมสวยเหมือนแม่ มีสวยเหมือนแม่ ลูกสาวพี่เกดเนี่ยนี่ครับน้องที่ผมบอกน้องเฟิร์สเนี่ยหลังบ้านเลยครับหลังบ้านหลังบ้านนี่ครับ อันนี้ทีมหลังบ้านสำหรับคนที่ทักไปซื้อเสื้อนี่คนนี้เลยนะครับสองคนนี้เลยนะครับน้องบีน้องเฟิร์สนี่นะครับเนี่ยที่ว้าวุ่นกันเลยนะครับนี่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 เนี่ยหลังบ้านเลยนะครับที่ทักไปว่าเรื่องเสื้อเรื่องอะไรสองคนนี้เลยครับสองคนนี้เลย <laughs> สองคนนี้เลยสองคนนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อครับ ก็
ท่วม2 วันลดแล้ว
อ๋อมาไวอ่ะ
เมื่อวานหนูทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เหรอครับโอ้โหอ๋อว่าพี่กลับมาจากบ้านนี่
ใช่ค่ะมาความร้อนไป
ลงตรงไหนอ่ะ เดี๋ยว เราเก่งไม่มีปัญหา
ไหนอ่ะ
ร้อนร้อนทั้งวันเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ไม่บนบ้านมันเหม็นสี
เหรอเออใช่
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวรอนะจ๊ะเดี๋ยวรอนั่งเลยใจเย็นๆก่อนนะใครใช้พี่ท็อปเซ็นใจเย็นก่อนนะครับ เอาดูลูกชายหน่อยลูกชาย หลับดูนอนมอง ไม่หลับหรอกพ่อมาสะบัดหัววิ่งเลยเดี๋ยวดู แข็งแรงแข็งแรงแล้วคือเหลือกายภาพแค่ ศุกร์อาทิตย์วันศุกร์กับวันอาทิตย์ ได้ตรงไปว่ายน้ำ 80,000 FC เขาเอาตังค์มามอบ พอมอบให้เป็นอันหนึ่ง ให้ลูกพี่
ปกติจะไม่ให้เข้า
ใช่นะอันนี้ให้ FC เนี่ยเราให้ ก็ไอ้นี่ก่อนเขาพี่เขาเดินมาหาแล้วเขาได้มาติดต่อพี่แล้ว เอาดูลูกชายคุณหน่อย ดูลูกชายคุณหน่อย
พ่อมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยมองเดี๋ยวดู
ได้ยินเสียงพี่ยอดอ่ะกระดูกหัวปุ๊บเลย ใน TikTok อะเพียบเลยคนแชร์กันเพียบเลยอะ มีแต่คนน้ำตาไหลน้องเดินได้
ได้ น้อง ได้ครับนี่เลยได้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 เลย ได้เลยได้เลย ได้เลย
ทางด่วน
ครับได้เดี๋ยวให้พี่ละ ได้ ซื้อเสื้อก่อนซื้อเสื้อก่อนได้ครับนั่งข้างนอกข้างนอกกัน ได้ครับได้ครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เลยนี่เลย เดี๋ยวต้องออกมาเดี๋ยวออกมาต้องรอพ่อเขาแป๊บหนึ่ง
เขาชอบนั่งตัก
ชอบอยู่คน
ฝากตักพี่ก็ไปแล้วนะ
ได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวของพี่ท็อปเดี๋ยวมอบให้เองเลยใช่ไหม ได้เดี๋ยวมอบให้เขาเองเลย ได้ครับได้
ไปดูแม่ๆหน่อยดิคะ
ทำไม
ขายดีมาก
ขยับไป เดี๋ยวแม่รัดถึง แล้วแม่เขาชอบมาลวนลามผมเดี๋ยวแม่รัดถึง เกลียดหน้า เกลียดหน้าทำเงี้ย นี่
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
นี่ครับตอนนี้มาเช้าลุมพ่อลุมลูกวันนี้ลูกตอนเช้าบ่ายๆลุมพ่อนะครับเที่ยงลุมพ่อนะครับเดี๋ยวพาไปดู
อย่าลืมนะ2
ได้
ชุด
เดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวส่งมาให้ครับ อาสาเรากินด้วยแล้วก็ เหมือนกันนะครับเปิดเป็นให้ข้าวทานนะครับ เอาไปแบ่งกันทานนะครับน้ำมีให้ตลอดนะครับน้ำเรามีให้ตลอดนะครับ เอาไปแก้วไปนะครับขวดเดี๋ยวก่อนเอาไปแก้วไปนะครับขวดเดี๋ยวก่อนนะครับ เป็นไรนะ อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ อ้วน อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวที่
พี่ยอดคะให้คุณพ่อหน่อยค่ะจะได้มีโต๊ะให้เขานั่งกิน
อ๋อ
ใช่ใช่
ยกให้ทั้งกระถางเลยนะ
ใช่ยกให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยว
ไว้ให้คุณพ่อไปจัดงาน
อ๋อ
ค่ะ
แปะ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  มีคนเขามอบ กระถางต้นไม้พลาสติก เป็นกระถางใหญ่สี่กระถางสี่กระถางอยู่หลังในเต็นท์เนี่ยในเต็นท์เนี่ย เต็นท์น้ำเนี่ยเต็นท์น้ำเนี่ยน้ำชาน้ำชาเขียวเนี่ยตรงเนี้ยด้านเนี่ยหลังเนี่ยเข้ามาให้ ให้ยกไปได้เลยไหมแล้วเดี๋ยว
ยกไปได้เลยค่ะ
โอเค ไปเอาคนมายกเอาคนส่งคนมายกสี่คนส่งคนมายกสี่คนยกไปไว้ที่บ้านไม้ก็ได้ เขาจะได้เอาโต๊ะไปนั่งกันพี่เชา ได้หมดทุกอย่างครับ
ดิฉันเดินไปเต็นท์ไหนนะคะขอสองอันเขาก็ไม่ให้เขามองหน้านิดนึง
ไม่อ๋อนี่คนทำป้ายผมลืมบอกเข้าไปนี่คนทำป้ายให้
มึงมันใครวะของสองแก้ว
อันนี้คนทำป้ายให้นะเนี่ยคนนี้ทำป้ายให้ทุกคนเลยเนี่ย
เลยได้แต่เดินบอกว่าเอาอันเดียวก็ได้
นี่นะ อันนี้คนทำป้ายนะครับคนทำป้าย
หน้าจำไม่ได้
อ๋อ ไม่ไหวแล้วผมแสบหน้ามาก อะไร ร้อน ถ่ายได้ครับ ขอให้บอกนะครับนี่ครับน้ำแข็งใสนะครับ เย็นๆนะครับแป๊บนะครับแป๊บนะครับ กินยังไม่มีเวลากินครับโทษทีครับ กำลังยุ่งเลยครับน้ำแข็งใสจะยุ่งนิดนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับ วิดีโอด้วยเหรอ
เอาแก้วหมดแล้วลูกค้าต้องเอาแก้วมาเองแล้ว
รับเลยครับ ต้องภาคด้วยเหรอ นี่ครับ ร้าน เปลี่ยนนายวันนี้ ร่วมกับโรงทานกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์หรือพ่อของเปลี่ยนนายนะครับก็นำน้ำแข็งใสนะครับหวานๆเย็นๆอร่อยๆนะครับมาเลี้ยงนะครับให้กับ คนแล้วก็อาสาสมัครด้วยกัน เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ
จ๋า ขอบคุณค่ะ น้องแนนช่วยพี่หนึ่งยกไอ้นี้ไปคนละข้างได้ค่ะพี่มา
นี่น้ำลำไยหวานๆอร่อยๆนะครับนี่ เสียงเบาเดี๋ยวก็
เนี่ยได้เนี่ย เนี่ยตากล้อง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวแม่หนึ่งเอาลังมาคืน
ร้านลำไยนะครับแม่น้อยแม่ขวัญนะครับ
เดินหน้ามาเลยค่ะเดินหน้ามา รับไหมคะ หมดแล้วนะคะคุณอันนี้ลูกชายนี่เอานี่ลูก
เอาไปเลยลูก
สั่งได้ค่ะสั่งได้แก้วแก้วได้แล้ว
กินเลยกินเลย
สั่งได้จ้า
สั่งได้เลยค่ะ
สั่งเลยเอามาสั่งบอกเขาเลยบอกเขาเลยเอาละ
สั่งให้กลับบ้านได้ไม่ได้นะคะ
บอกก่อนครับเดี๋ยวบ้านวางมา เอาเลยน้ำยาเลยแอมหยุดเลย
เดี๋ยวน้ำใจอยู่
นี่พ่อแม่แป๊ะพ่อแม่แป๊ะ
ได้แล้วค่ะ
FC FC FC
พี่ยอด
จ๋า
ได้กินน้ำลำไย
ยังไงทำหน้า มาไงมาไง500เลยอ่ะเดี๋ยวกลับแล้วบอก ร้อน ได้เลยครับ หยิบได้เลยหยิบได้เลย ระวังลูก เดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมา
ตากล้องกินยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวน้ำจิ้มดูก่อน กินน้ำไปไหนอึก นี่ครับกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวมากินครับเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากินขอบคุณครับเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากิน
ขนมจีนแกงเขียวหวานครับเนี่ย
หยิบหน้าร้านทานหลังร้านเลยนะครับ โอ้โหพี่หนึ่งหน้าแดงเลยนะครับพี่หนึ่งหน้าแดงนะครับเนี่ยบุญเน้นๆหน้าแดงๆนี่บุญเน้นๆ ซาลาเปายกกล่องเลยนะครับ
พี่มีประมาณกี่คนคะ
กี่คนรูปหล่อมีกี่คนโอ้
มีประมาณกี่คน
ขอบคุณครับ
น้องสอง
ได้ครับ
ที่มูลนิธิเนาะพี่น้ำส้มกี่ขวดคะ
อ๋อน้ำส้ม
เดี๋ยวไป
บอยเอาอะไร ขนมจีนเหรอขนมจีนยายอ๋อย
เขียวหวานอร่อยจริง
ไอ้บอยยังกินขนมจีนยายอ๋อยเหรอ
เขียวหวานอร่อยจริง
เอ็งไม่เบื่อหรือไง
ใครสนใจตามไปกินนะคะ
นี่ได้ตามแน่นอนเดี๋ยว
เขาเรียกขนมจีนขนมจีนคิดถึงผัว
คิดถึงผัว
กินเนี่ยผู้ใหญ่เมียกินเนี่ยคิดถึงผัวทันทีอ่ะ
ขนมจีนแม่อ๋อยนะแม่อ๋อยแม่อ๋อยอยากกินอะไรนะครับไปวิ่งนี่แม่อ๋อยจัดให้หมดนะครับ ไอ้บอยเอากลับไปเก็บรถพวกเรา
ได้ครับผม
มึง
มาแล้วครับเลย
นะครับกินตั้งแต่กรุงเทพยันอุบลราชธานี
กลับมากินที่ไหนกัน
นะครับ กิน
นี้เลยได้ไหมคะ
เรากินฝีมือยายอ๋อยมาเดือนกว่านะครับกรุงเทพ นะกรุงเทพอุบลราชธานียังตามมาหลอกหลอนเราที่นี่อีก
มาโดยที่ไม่มีใครชวน
ไม่มีใครชวนอยากมานะผมบอกยายอ๋อยมานะ ผมบอกยายอ๋อยมา
นิมิตเข้า
บอกยายอ๋อยมาทุกคนดีใจหมดเลยนะครับนะทุกคนดีใจหมดเลยเพราะยายอ๋อยแกทำกับข้าวแกทำถึงไม่หวงเครื่องนะครับใส่เต็มที่นะครับเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ นะครับ
จากการควบคุมของ
นี่ ไปซื้อของกลับมาต้องด่ากันตลอด พี่แป๊ะอ้าวพี่แป๊ะอยู่นี่เองแอบแหลกแอบแหลก แป๊ะแป๊ะแวะไปทางร้านตรงนู้นด้วยเขารอถามหาอยู่ ครับ ทุกร้านเดี๋ยวแป๊ะเดินไปนะครับเดี๋ยวแป๊ะเดินไป ไม่เลิกแอบแหลกนะ ร้านไหนอร่อยบอกนะครับเดี๋ยวแป๊ะเดินไป นี่ครับนะขนมจีนน้ำยาน้ำพริกนะครับน้ำยาไก่
มีทุกน้ำเลย
มีทุกน้ำมีทุกน้ำสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยนี่ใครน้องนัทนี่เองโอ้นึกว่าใครนึกว่าใครนึกว่าใครหนูใครเนี่ย แหมเกียรติแหมเกียรติ แหมเกียรติ ไอเราก็นึกว่าจะคิดถึงที่ไหนได้เกียรติโถ น้องนัทน้องนัทครับลูกสะใภ้แม่เกดนี่ หาลูกสะใภ้ยังไงให้ได้เหมือนแม่นี่ครับ หยิบได้เลยลูกคนละอันสองอันหยิบเลยหยิบเลยกินกันเต็มที่กินกันเต็มที่นะครับ อย่าขนกลับแค่นั้นเองกินให้เต็มที่ครับกินให้เต็มที่อย่าขนกลับ กินให้หมดนะครับอย่าขนกลับเสียดายของ มีเท่าแรงเท่าไหร่กินเข้าไปกินเข้าไปขนมจีนทางนี้ยังมีนะครับ
พี่สวัสดีฮะพี่ยอดไปไหนฮะนคร48
นคร45อยู่สุรินทร์อยู่สุรินทร์อยู่ตามบุญธมครับ แก standby นู่นแกไม่ค่อยไลฟ์เขาไม่ให้ไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้
ไม่ไลฟ์ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ไลฟ์ไม่ได้ใช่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  ขนมจีน น้ำลำไยน้ำลำไย น้ำแข็งใส
เอาแล้ว
เอาทุกอย่างเลย เดี๋ยวร้านพิซซ่าผมยังไม่เห็นเลยอ่ะพิซซ่าเนี่ย อาหารจะหมดแล้วร้านพิซซ่ายังไม่มาเลยร้านพิซซ่าอยู่ไหนเอ่ย
ป้ายังมาไม่ถึงเลย
ติดสงสัยติดอยู่บนทางด่วน กินแล้วครับเรียบร้อยแล้วนี่แกผมยังวางนี่เลยเดี๋ยวผมเดินมาเดี๋ยวผมเดินมา เดี๋ยวผมเดินมาเดี๋ยวผมเดินมา เดี๋ยวผมเดินมาครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับน้ำแข็งใสร้อนๆงี้ต้องน้ำแข็งใส นะครับ ปั่นไปยิ้มไปปั่นไปยิ้มไปนะครับแต่ถ้ายิ้มนานไฟดูดนะครับ นี่ดูคนปั่นนะครับดูคนปั่น นี่ครับ นี่ขนมหวานขนมหวานหวานนะหวานขอบคุณครับเดี๋ยวทานเดี๋ยวทาน เดี๋ยวทานเดี๋ยวทานมันร้อน
มันจะไม่เหลือให้ทานนะแต่ว่าแบ่ง
มันร้อนมันร้อนได้อันเนี้ยชอบเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวมาทานเดี๋ยวมาทานเจอคุณแนนอีกแล้วครับ
ต้อง
เดี๋ยว
เขาไม่รู้จักหนูไง
นี่คนทำป้ายนี่คนทำป้ายคนทำป้ายคนนี้คนทำป้ายให้เหรอ
แล้วเวลาหนูหยิบ หลายอันเนี่ยเขาก็จะมองหน้าไง
ได้ขอบคุณครับนี่คนทำป้ายคนทำป้ายคนนี้คนทำป้ายเลยนี่คนแนนนะ เจอ เหมือนจะเจอทุกร้านเลย
จะบอกว่าอร่อยอร่อยเราเป็นนักชิมค่ะเราเป็นนักชิมปกติเราไม่ค่อยได้ออกไงเราเป็นเบื้องหลังไงเราออกจากบ้านเราก็ต้องชิมให้คุ้ม
อ๋อ ใช่ใช่นะ ส่วนแม่จะเป็นผู้ให้วันนี้ขอเป็นผู้รับบ้างนะ
ใช่ค่ะ เอาไปยอดแล้วอันนี้ไปมั่งเถอะ
ได้ครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงผมไม่มีเวลาถือเลยเดี๋ยวผมมาขอบคุณครับ
เอาอะไรมาใส่ดีเดี๋ยวมันจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ผมกิน ไม่เป็นไร ได้ครับ
อย่าขัด
อย่าขัดใจ
อย่าขัดศรัทธารับเลยรับเลย
อย่าขัดใจ
หมดคำจะพูด
อย่าขัดใจ
ต้องให้ได้ใช้น้ำเสียง
อย่าขัดใจอย่าไปแซว
ซาลาเปาด้วยซาลาเปาด้วย
อย่าขัดใจไข่เค็ม
หนักเลย
มาเปลี่ยนเป้เปลี่ยนเป้ก่อน เปลี่ยนเป้ก่อนเปลี่ยนเป้ก่อน ได้ครับโหกิน ในท้องป่องหมดแล้วน้ำส้มมาเลยน้ำส้มเลยน้ำส้มเร็วเร็วอยากแจกอยากแจก นี่ครับนี่นะครับ เขาเรียกน้ำสารพัดสีนะครับนี่ ชาเขียวชานมชาดำโอเลี้ยงทางนี้เลย